สวัสดีค่ะเทวิกาเรียกทรัพย์นะคะ วันนี้นะคะ อยากจะมานะคะเล่าเรื่องสำหรับคนที่ผ่านเข้ามานะ เอาแบบพลังงานนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะให้คุณมาเจอคลิปนี้โพสต์นี้ไลฟ์นี้ ถ้าใครดูจนจบหรือฟังจนจบนะคะนี่คือดวงของคุณนะคะตั้งจิตดีๆอธิษฐานดีๆนะสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนใครที่ผ่านเข้ามาเจอใครที่ผ่านเข้ามาเห็นไม่บังเอิญแน่นอนนะคะนะวันนี้เราจะเปิดให้คุณนะคะ เราจะมาสื่อผ่านไพ่ให้คุณว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณไพ่เดอะซันมาเลยแม่จ๋าข่าวดีโอกาสดีนะคะชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศมานะคะ ช่วงนี้บอกเลยนะมีเกณฑ์การได้เดินทางไปไหนพบปะผู้คนหลายๆกลุ่มชนชั้นถือว่าดีนะคะถือว่าดวงคุณอะจะเปิดจะปังให้นะคะจากที่คนไม่เคยรู้จักคุณเลยช่วงนี้คุณจะเป็นดาวนะมีแต่คนรู้จักนะคะคำพูดคำจาของคุณการเจรจานะคะจะดีนะคะคุณไปที่ไหนเดินทางไปที่ไหนนะจะมีแสงสว่างมีออร่ามีแต่คนเข้าหามีแต่คนรุมรักนะคะ มีแบบบันเทิงได้เลยนะทำชีวิตให้มันมีความสุขนะคะสายบันเทิงนี่จะมีความสุขจะได้เงินได้ทรัพย์มากๆเลยแบบที่ไม่คาดฝันนะคะ ช่วงนี้มียศถาบรรดาศักดิ์ชื่อเสียงมาเกียรติยศมานะคะว้าวไพ่คุณน่ะมันดีมากเลยไพ่เดอะซันมันเปิดให้แล้วอะอยากทำอะไรอะทำได้เลยนะคะ มีโอกาสจะได้หวนกลับไปสิ่งเก่าๆนะคะขอให้คุณลืมอดีตนะอดีตถ้ามันผ่านมาแล้วมันไม่ดีมันแย่มันทุกข์กับคุณนะคะขอให้คุณทิ้งและละและปล่อยวางซะขอให้เริ่มต้นใหม่นะคะสิ่งใหม่คุณรออยู่นะคะ นะคะมีเกณฑ์การได้ไปท่องเที่ยวที่เก่าที่เดิมที่เคยไปแล้วมีความสุขมากๆเลยกับคนที่รักนะคะจะได้ไปอีกจะพบเพื่อนเก่านะคะมิตรเก่าๆจะได้กลับมาพบกันคุยกันนะอาจจะเป็นเพื่อนที่เคยทะเลาะกันเคยพูดกันไม่ลงรอยนะอยากกลับมาคุยกันอยากมาคืนดีอะไรก็แล้วแต่นะคะจะกลับมาแล้วจะดีกว่าเดิมนะมีเกณฑ์การได้ของเก่าๆกลับคืนมานะคะเป็นคนที่คิดถึงแต่เรื่องของความเก่าความหลังนะลืมได้ให้ลืมนะคะถ้าสิ่งไหนที่มันไม่ดีเริ่มต้นใหม่นะคะเพราะดวงมันเปิดมันปังให้แล้วนะคะ มีเกณฑ์การได้เดินทางนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์การได้เดินทางเลยนะจ๊ะแล้วก็บอกเลยว่า มีผู้ชายนะคะมีผู้ชายที่ลุมล้อมนะคนที่เข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่นะคะมีคนเพ่งเล็งคุณอยู่มีคนรักคุณอยู่มองคุณอยู่นะคะ เขาอยากขอความรักจากคุณนะเขาอยากขอความรักจากคุณอยากให้คุณแบบ อารมณ์แบบขายขนมจีบอะนะต้องรับรักเขาแล้วนะคะคุณไม่มองเขาเลยนะคะว้าวช่วงนี้มาหมดเลยทั้ง The Sun และ The Star เอายังไงสิคะ ช่วงนี้ทำไมมันเปิดมันปังมันฮอตมันฮิตนะกลิ่นตัวแรงเหลือเกินช่วงนี้แม่จ๋านะคะช่วงนี้ทำอะไรทำได้เลยนะคะช่วงนี้งานบันเทิงงานอะไรก็แล้วแต่นะเปิดปังให้หมดเลยอะนะเงินเข้าอีกแม่ ว้าวเงินก็เข้านะคะช่วงนี้ทำไมมันมีชื่อเสียงเหลือเกินนะใครจะทำแบรนด์เปิดขายของขายครีมขายธุรกิจขายอะไรเป็นของตัวเองเปิดได้เลยค่ะทำได้เลยนะคะรวยค่ะบอกเลยนะคะงานก็มั่นคงนะไม่ต้องกลัวค่ะงานก็มั่นคงนะคะใครที่ทำงานอยู่มีเกณฑ์การได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะ หัวหน้าเพ่งเล็งอยู่หัวหน้ามองอยู่นะคะทำงานเก่งทำงานดีจะได้เลื่อนขั้นนะคะยินดีด้วยนะคะใครที่อยากทำธุรกิจของตัวเองนะคะลุยได้เลยนะคะจะเปิดจะปังให้ช่วงนี้ชื่อเสียงมาเต็มนะคะไพ่ The Sun มายศมาอำนาจชื่อเสียงบารมีนะมีเกณฑ์การได้เดินทางนะคะคุยงานโคงานกับนักธุรกิจเก่าคนเก่าเพื่อนเก่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้เป็นดาวเป็นเด่นด้วย The Star ก็มาการเงินดีนะคะมีผู้ชายรักและก็ปลื้มด้วยนะคะสำหรับผู้หญิงก็มีผู้หญิงปลื้มด้วยเช่นกันการงานถือว่าดีมั่นคงร่ำรวยนะงานที่ทำอยู่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำอยากทำธุรกิจใหม่ทำได้เลยเปิดได้เลยยินดีด้วยค่ะดวงเปิดดวงปังนะคะรับต้นปีเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
ฝากกดติดตามคลิป กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปจะได้ดูด้วยกัน เปิดดวงการเงิน การงาน ความรักดูฟรี เทวิกาเรียกทรัพย์ค่ะ